ลองนึกภาพตามนะครับว่า มีภัยพิบัติเงียบๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน แล้วภัยพิบัตินี้ทำให้เด็กนักเรียนเกือบจะเท่ากับประชากรของประเทศอินโดนีเซียทั้งประเทศ ต้องหยุดเรียน
โห
ตัวเลขล่าสุดจากยูนิเซฟนี่น่าตกใจเลยนะครับ เขาบอกว่าแค่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียว มีเด็กถึง สองร้อยสี่สิบสอง ล้านคนทั่วโลก ที่การเรียนต้องสะดุดลง เพราะสภาพอากาศที่มันแปรปรวนอย่างรุนแรง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่า วิกฤตโลกร้อนมันไม่ได้แค่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย แต่มันกำลังสั่นคลอนรากฐานการศึกษาของเด็กทั้งรุ่น โดยเฉพาะในประเทศที่เปราะบางอยู่แล้ว
ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งรายงานใหญ่ ๆ ของยูนิเซฟ ยูเนสโก ธนาคารโลก แล้วก็มีงานวิจัยเฉพาะทางอีกหลายชิ้น คำถามสำคัญที่เราอยากจะหาคำตอบด้วยกันก็คือ ในเมื่อเรารู้ว่าวิกฤตภูมิอากาศกำลังทำร้ายการศึกษา แล้วการศึกษาจะกลายเป็นอาวุธสำคัญที่สุดของเราในการต่อสู้กับวิกฤตนี้ได้หรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันไม่ใช่เรื่องพายุพัดหลังคาโรงเรียนปลิว
ครับ
ที่สุดก็จะโดนผลกระทบหนักที่สุดซ้ำเข้าไปอีก
พอพูดถึงภัยพิบัติ ภาพแรก ๆ ที่คนส่วนใหญ่นึกถึงก็คงเป็นตึกที่พังเสียหาย หรือพื้นที่ที่จมอยู่ใต้น้ำ ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของผลกระทบที่ตรงที่สุดต่อการศึกษาเลย คือการที่โรงเรียนต้องปิดประตูลง
ถูกต้องค่ะ ตัวเลข สองร้อยสี่สิบสอง ล้านคนที่ว่านี่คือเด็กที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบปี และส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเทศกำลังพัฒนา
อืม
ลองนึกภาพตามให้เห็นชีวิตคนจริง ๆ นะคะ สมมติมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านชายฝั่ง โรงเรียนของเธอต้องปิดไปหนึ่งสัปดาห์เพราะมีพายุไต้ฝุ่นเข้า พอกลับมาเรียนได้ห้องสมุดก็พังหนังสือเปียกหมดแล้ว
ครับ
อีกไม่กี่เดือนต่อมา ครอบครัวก็ต้องย้ายหนีเข้าแผ่นดินลึกเข้ามาหน่อย เพราะฟาร์มที่เคยทำกินโดนน้ำท่วมจนเสียหายหมด ตอนนี้เธอกลายเป็นเด็กใหม่ในโรงเรียนอีกแห่งที่แออัดยัดเยียด มันไม่ใช่เหตุการณ์ตูมเดียวจบ แต่มันคือการค่อยๆ ทยอยบั่นทอนอนาคตของเด็กคนหนึ่งไปเรื่อยๆ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเลยว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องขาดเรียน แต่มันคือการพลัดถิ่นทางการศึกษาเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แล้วที่มันซ้ำร้ายก็คือ ประเทศกำลังพัฒนามักจะโดนหนักที่สุดเสมอ เพราะโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนแต่เดิมก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนัก
ครับ
ไม่ได้ออกแบบมาเผื่อรับมือภัยพิบัติรุนแรง พอเกิดเหตุขึ้นทีความเสียหายก็เลยมากกว่า การฟื้นฟูก็ช้ากว่า มันเลยกลายเป็นวงจรอุบาทที่ตอกย้ำความเสียเปรียบให้หนักขึ้นไปอีก
ที่เราคุยกันมานี่เป็นผลกระทบที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภัยพิบัติใหญ่ ๆ แต่ผมว่ามันน่าจะมีภัยเงียบอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ จริง ๆ แล้วเราอาจจะเจอภัยที่ร้ายกาจกว่าพายุหรือน้ำท่วมด้วยซ้ำและเป็นสิ่งที่เราเจออยู่ทุกวัน นั่นก็คือความร้อนค่ะ
ความร้อนเนี่ยนะครับ โห ผมไม่เคยนึกถึงมุมนี้เลย มันส่งผลต่อการเรียนการสอนได้ยังไงครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่าเด็กรู้สึกไม่สบายตัวเวลาอากาศร้อนๆแค่นั้นแหละครับ
มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันกระทบไปถึงการทำงานของสมองโดยตรงเลย
อ๋อ
มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก เขาไปเก็บข้อมูลจาก ยี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลก แล้วพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจว่า เด็กที่โตมาในพื้นที่ที่ร้อนกว่าค่าเฉลี่ย มีแนวโน้มที่จะเรียนจบการศึกษาน้อยกว่าเด็กที่อยู่ในอากาศปกติ
จริงเหรอครับ
โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
แปลว่าในวันที่อากาศร้อนจัดๆสมองของเด็กๆ ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่อย่างนั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ ในโรงเรียนที่ไม่มีแอร์หรือการระบายอากาศไม่ดีพอ อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะลดทั้งสมาธิ ความจำ และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ลงอย่างชัดเจน มีข้อมูลยืนยันเลยว่า ผลคะแนนสอบในวันหรือช่วงฤดูที่ร้อนจัดๆ จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อ๋อ
มันคือภัยเงียบที่ค่อยๆ ลดคุณภาพการศึกษาลงไปทีละนิดนิดนิดโดยที่เราอาจไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ
เข้าใจเลยครับ แล้วมันก็คงมีอีกปัญหาที่ตามมาจากการย้ายถิ่นฐานที่เมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้ด้วยใช่ไหมครับ เมื่อครอบครัวต้องอพยพหนีภัยพิบัติ เด็กๆ ก็เหมือนถูกกระชากออกมาจากระบบการศึกษาไปเลย
ใช่ค่ะ ปัญหาที่เจอคือ พอไปถึงที่ใหม่ เอกสารต่างๆ ก็อาจจะไม่พร้อม โรงเรียนใหม่ก็อาจจะไม่มีที่ว่างรองรับ กลายเป็นว่าเด็กต้องหลุดจากระบบการศึกษาไปเฉยๆ เพียงเพราะปัจจัยที่ตัวเองควบคุมไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งทั้งหมดนี้มันโยงใยไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอีก
แล้วในภาพรวมทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันหมายความว่ายังไงครับ มันน่าจะไม่ใช่แค่เรื่องเด็กขาดเรียนหรือเรียนไม่เก่งขึ้น แต่มันน่าจะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ตามมาอีกเยอะแน่
แน่นอนค่ะ ข้อมูลจากยูเนสโกชี้ชัดเลยว่า เมื่อเด็กคนหนึ่งหลุดออกจากระบบการศึกษา เขาจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมากที่จะต้องเจอกับปัญหาอื่น ๆ ตามมาเป็นพรวนเลย
ๆ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการถูกบังคับให้เป็นแรงงานเด็ก การแต่งงานก่อนวัยอันควร
ครับ
หรือการออกจากระบบการศึกษาไปอย่างถาวร โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กผู้หญิงและกลุ่มเปราะบางอื่น ๆ
แล้วถ้ามองในระดับประเทศล่ะครับ การที่การศึกษาของคนทั้งรุ่น ถูกบั่นทอนแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของประเทศยังไงบ้าง
มันคือการทำลายทุนมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศในระยะยาวเลยค่ะ
ครับผม
เมื่อคนรุ่นใหม่ขาดโอกาสทางการศึกษา ช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคมก็จะยิ่งถ่างกว้างออกไปในทุกมิติ ทั้งเรื่องรายได้ สุขภาพ โอกาสในชีวิต ประเทศที่เปราะบางอยู่แล้วก็จะยิ่งถูกทิ้งห่างออกไปอีก กลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตที่แก้ได้ยากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูแล้วมันน่าหดหู่มากเลยนะครับ เหมือนเรากำลังบันทึกประวัติศาสตร์ของความถดถอยอยู่เลย พอจะมีข่าวดีอยู่บ้างไหมครับ มีใครที่กำลังพยายามต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่บ้างหรือเปล่า
มีค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด
ครับ
ตอนนี้มันมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่พยายามจะเปลี่ยนโฉมหน้าระบบการศึกษาทั่วโลก แนวคิดนี้เรียกว่า ระบบการศึกษาที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ Climate Resilience Education System แต่มันไม่ใช่แค่การสร้างตึกให้แข็งแรงขึ้นนะคะ
โอเคครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเจาะลึกกันหน่อย มันเริ่มต้นจากตรงไหนครับ ผมเดาว่าน่าจะเริ่มจากระดับบนสุด คือนโยบายของภาครัฐก่อนเลยหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ จุดเริ่มต้นคือการทำให้รัฐบาลเลิกมองเรื่องการศึกษากับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นคนละเรื่องกัน
อ๋อ
แต่ต้องเอาความเสี่ยงด้านภูมิอากาศ เข้าไปฝังอยู่ในแผนการศึกษาระดับชาติเลย อย่างในกัมพูชาที่กระทรวงศึกษาเขาทำร่วมกับกระทรวงสิ่งแวดล้อมโดยตรง เพื่อวางแผนรับมือตั้งแต่เนิ่นๆ มันคือการมองไปข้างหน้า ไม่ใช่รอให้เกิดภัยพิบัติแล้วค่อยมาตามแก้ปัญหา
ซึ่งนโยบายพวกนี้ก็คงจะถูกส่งต่อไปยังโรงเรียนจริง ๆ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นทนทานขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน แต่ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ
ครับ
เพราะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้อยู่ที่กำแพงหรือหลังคา แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในห้องเรียนต่างหาก
หมายถึงนอกเหนือไปจากการสอนเรื่องภาวะโลกร้อน หรือการที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายอย่างนั้นเหรอครับ แล้วในทางปฏิบัติมันหน้าตาเป็นยังไง
มันคือการเปลี่ยนจากการสอนเกี่ยวกับโลกร้อน ไปสู่การสอนเพื่อรับมือกับโลกร้อนค่ะ
อ๋อ
เราเรียกสิ่งนี้ว่าการสร้างให้เด็กมีความรู้เท่าทันปัญหาภูมิอากาศ หรือ climate literate แทนที่จะแค่ท่องจำว่าก๊าซเรือนกระจกคืออะไร เด็กๆ จะได้เรียนรู้ทักษะที่จับต้องได้ เช่น การออกแบบระบบเตือนภัยน้ำท่วมอย่างง่ายในชุมชน
ครับ
การเรียนรู้วิธีทำการเกษตรที่ทนทานต่อภัยแล้ง หรือแม้แต่การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กในโรงเรียน มันคือการเปลี่ยนเด็กๆ จากผู้รับรู้ปัญหา ให้กลายเป็นผู้ลงมือสร้างการเปลี่ยนแปลง
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ใช่ค่ะ และหัวใจสำคัญที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็คือคุณครูนี่แหละค่ะ มีการฝึกอบรมครูและผู้บริหารให้กลายเป็นผู้สร้างความยืดหยุ่น หรือ resilience builder ให้กับทั้งนักเรียนและชุมชนรอบข้างได้เลย จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแนวคิดนี้ คือการเปลี่ยนจากการมองว่าการศึกษาเป็นแค่เหยื่อ หรือผู้ถูกกระทำจากวิกฤตภูมิอากาศ
ครับ
ไปสู่การมองว่าการศึกษานี่แหละ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของเราในการต่อสู้กับวิกฤตนี้ มันคือการเปลี่ยนจากเกมรับที่คอยแต่ป้องกันความเสียหาย มาเป็นเกมรุกที่เราสร้างอนาคตที่พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเอง
สุดยอดเลยครับ แล้วแนวคิดแบบนี้มันแพงไหมครับ เพราะประเทศกำลังพัฒนาก็มักจะมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณอยู่แล้ว
นี่คืออีกเรื่องที่น่าทึ่งค่ะ ข้อมูลจากธนาคารโลกระบุว่า การลงทุนเพื่อปรับตัวแบบนี้อาจจะใช้เงินแค่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ
แค่นั้นเองเหรอครับ
ค่ะ หรือราวๆ หกถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับมูลค่าความเสียหายมหาศาลที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งต่อชีวิตคนและต่อเศรษฐกิจ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแบบหาอะไรมาเทียบไม่ได้เลย
อืม
แต่แน่นอนค่ะ แนวคิดเหล่านี้มันฟังดูดีมากบนกระดาษ แต่การจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ มันก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่เหมือนกัน
ความท้าทายที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือช่องว่างระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติค่ะ การสอนเรื่องโลกร้อนในห้องเรียนอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ ที่ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมคะ เราคงเอารูปแบบสำเร็จรูปจากที่หนึ่งไปใช้กับอีกที่หนึ่งได้ทั้งหมด
ประเด็นนั้นเลยค่ะ การแก้ปัญหาต้องออกแบบให้เข้ากับความเสี่ยงของแต่ละพื้นที่
โรงเรียนริมทะเลอาจจะต้องเน้นโครงสร้างที่ทนพายุ แต่โรงเรียนในพื้นที่แห้งแล้ง อาจจะต้องให้ความสำคัญกับการจัดการน้ำและรับมือคลื่นความร้อนมากกว่า
ครับ
และแน่นอน อุปสรรคใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องงบประมาณนี่แหละค่ะ ดังนั้นความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่าย ทั้งระหว่างประเทศ ทั้งภาครัฐกับเอกชน จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ
พอพูดถึงแนวทางใหม่ๆ ในบรรดาข้อมูลที่ได้มา ผมเห็นคำที่น่าสนใจคำหนึ่งครับ คือคำว่าการเรียนรู้ที่ปรับตัวตามสภาพอากาศ หรือ Weather Adaptive Learning มันฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยครับ มันคืออะไรล่ะครับ
มันอาจจะฟังดูล้ำยุคหน่อยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือแนวคิดที่น่าจะกลายเป็นเรื่องปกติในอนาคต
อ๋อ ลองนึกภาพระบบที่ใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ และเซ็นเซอร์ต่างๆ มาช่วยจัดการการเรียนการสอนดูนะคะ
ครับ
เช่น ในวันไหนที่ค่าฝุ่นพิษพุ่งสูงจนเป็นอันตราย ระบบก็จะปรับการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์โดยอัตโนมัติ หรือในพื้นที่ที่ร้อนจัดระบบอาจจะปรับตารางเรียนให้เลี่ยงช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของวัน
อืม
มันคือการทำให้ระบบการศึกษามีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้เร็วเท่ากับสภาพอากาศที่นับวันจะยิ่งคาดเดายากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ก็คือ วิกฤตสภาพภูมิอากาศ มันได้กลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อการศึกษาไปแล้วอย่างที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ โดยเฉพาะกับเด็กๆ ในประเทศกำลังพัฒนา ผลกระทบมันมีตั้งแต่เรื่องที่จับต้องได้อย่างการปิดโรงเรียน ไปจนถึงภัยเงียบที่ค่อยๆ บั่นทอนคุณภาพการเรียนรู้ และซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำในสังคม
แต่ในความมืดมนนั้น เราก็ได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหมือนกัน ว่าแนวทางการแก้ปัญหามันมีอยู่จริง และเริ่มมีการลงมือทำกันแล้ว
ครับ
หัวใจของมันก็คือการสร้างความพร้อมรับมือ หรือความยืดหยุ่นให้กับระบบการศึกษาในทุกมิติ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตั้งรับเพื่อป้องกันความเสียหายนะคะ แต่มันคือการลงทุนในทุนมนุษย์ที่สำคัญที่สุดเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ วันนี้เราคุยกันแล้วว่าสภาพอากาศส่งผลกระทบต่อการศึกษาอย่างไร แต่ถ้าเรามองไปข้างหน้า ระบบการศึกษาที่สามารถปรับตัวและพร้อมรับมือกับวิกฤตได้อย่างแท้จริงนั้น นอกจากจะทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันให้เด็กๆ ของเราแล้ว มันจะสามารถเสริมพลังให้พวกเขากลายเป็นผู้สร้างอนาคตที่ยั่งยืน ให้กับชุมชนและโลกของตัวเองได้อย่างไร